ก็สวัสดีครับกลับมากับ Stardew Valley ฤดูร้อนวันที่ 4 นะครับผม ก็มาเริ่มกันนะครับ ดูทีวีก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะ ดวงบอกค่อยดีนะครับผม ดวงได้2ดาว เนี่ย เป็นรูป ค้างคาว เป็นรูปหัวกะโหลกนั่น1ดาว แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อปลานะครับผม ปลาฤดูร้อนก็แตกต่างออกไปนะครับ เขาก็ ในแม่น้ำ เอ๊ะ โดราโด ปลาโดราโดฟาเจอในป่า แม่น้ำป่าข้างล่างนะครับ แล้วก็ ในตอนกลางวันด้วย เรนโบว์เทาเจอในแม่น้ำป่า ก็ในภูเขาบึงตรงบึงนะครับ ตอนอะไรเนี่ย กลางวัน ปลาปักเป้านะครับผม เจอตอนบ่าย แล้วก็ปลาหมึก เจอในทะเลตอนเช้านู่นนี่นั่น โอเค ในเกมนี้มันจะสปอยข้อมูลมาทีละนิดนะครับ แต่คิดดูว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่มีวิกิอ่ะคนจะจำได้ไงครับ ข้อมูลมันเยอะขนาดนี้ ถ้าแบบไม่เล่นแล้วซึมซับเข้าไปจริงๆก็จำไม่ได้หรอกครับ ข้อมูลมันเยอะ สุดท้ายมาอีไตอิลิกมันก็ทำ Stardew อะไรนะ วิกิออกมาให้นะครับผม ปลาผี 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 เอา ปลาผีว่ะ ปลาผีเอาเก็บนี่แล้วกัน ถือว่าเป็นปลาแปลกนะครับ ปลาแปลกปลาหายากเดี๋ยวเอามาเก็บรวมกับไอ้นี่ แล้วก็ ของ drop จากมอนนะครับ มี solar essence มีเยลลี่ แล้วก็มีปีกค้างคาว เนี่ยผม craft ได้หรือยัง ไอ เสาไฟฟ้ายังเลย เลเวลของไอเนี่ยต่อสู้กับเหมืองยังอยู่ที่4กับ3เลยครับ โหขุดไปตั้งเยอะ เก็บ ถั่วหวาน ถั่วหวานอยู่ในนี้นี่ เดี๋ยวเอามาปลูก ไม่เนี่ยละ นี่ไง อันนี้มาด้วย เดี๋ยวลืม อันนี้มาด้วย เคียวบนรถน้ำมา เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่า วันนี้เราจะปลูกเมล็ดป่าฤดูร้อนนะครับ ก็มีนี่3 สไปเบอรี่ก็มี3พอดี แล้วก็องุ่น3โอเค ได้ละ 1 2 3 ได้30 เม็ดนะครับ เดี๋ยวไปปลูก อันนี้เรียงก่อน บัวรดน้ำ ไม่ใช่บัวชมพูฟอร์ด แล้วก็ขวาน รดน้ำก่อน หมาเราตื่นแล้ว ห้องบอยคุง รดน้ำ ไปเติมน้ำให้ จริงๆผมไม่สนนะความสวยงามความจริงผมกำลังมีความคิดเนี่ยว่าจะเอาไอ้30 เม็ดเนี่ยมาปลูกแทรกๆตรงที่ว่างนะครับ ดีกว่าสร้างหุ่นไล่กาเพิ่ม คือไหนๆก็ไหนๆแล้วครับก็ใช้พื้นที่ให้มันคุ้มไปเลย ไม่เน้นความสวยงาม บุ๋งแล้วก็เอาเก็บหม้อปูนะครับ บุ๋งแล้วก็หม้อปู ถ้าเอาหม้อปูไปวางตรงทะเลหรือตรงแม่น้ำน่าจะได้ของดีกว่านี้นะครับที่ไม่ใช่ขยะ แต่ก็อย่างว่ามันต้องเสียเวลาเดินไปเก็บนะครับ ก็ว่างั้นก็เอาวางไว้ในฟาร์มตัวเองนั่นแหละ ก็ได้เหมือนกัน แค่ทุกวันนี้แบบเดินทำนั่นทำนี่ก็คือยังไม่ทันเลย ไม้ก็ไม่ได้ไปตัดป่าข้างล่างโอ้แบบ มันมีอะไรให้ทำเยอะ จนทำไม่ทันอ่ะ อันนี้ยังไม่รวมไอ้คอนเทนต์อื่นๆที่ยังไม่มาอีกนะครับ ผมถึงว่าไงว่าตอนสุดท้ายตอนหลังอ่ะเราก็ต้องเจาะไป ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวผมเจาะไปสมมติเนาะทำหม้อปูหม้อดักปูเงี้ยก็ต้องแบบ ก็คงเก็บปูทั้งวันอ่ะ หรือจะทำกระจายอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ หมดละ ถ้าสร้างบ่อน้ำไว้ข้างบนนี้ก็นั่นแหละ เสีย มันเสียเงินอีกหาวัตถุดิบไปสร้างบ่อน้ำอีก ยุ้งฉางก็ยังไม่ได้สร้างนะครับ ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงจะได้เลี้ยงปีนี้ไหม คือก่อนจะเลี้ยงสัตว์มันต้องทำยุ้งฉางก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นหมาเรามันไปเขย่าไอ้ต้นนะครับ เราจะเอาไม้ไปตีมัน สรรหาที่เขย่า แล้วก็ปลูกแทรกเลย ไม่สนเรื่องความสวยงามนะครับ 7 8 10แล้วอันนี้ก็ขยันหมดจังไอ้พลังงานเนี่ย หอยทาก โอ้วันนี้วันเกิดน้องเจสผมลืมไปเลย เจสนะครับดูว่าน้องเจสชอบอะไร สมมุติเนาะเอาหอยทากไปให้น้องเจสอย่างเงี้ยน้องเจสเกลียดหอยทากเงี้ยเรียบร้อยเลยนะครับ ของที่น้องเจสชอบจริงจังผมไม่มีเลยนะครับผมมีแต่ชอบประมาณนึงนะครับก็คือไอ้ดอกเดฟโฟดิล ผมเลยเก็บไว้ไงครับเนี่ย เอานี้ขายนะครับ แล้วก็ ดูก่อนหอยทากเผื่อเจอน้องเจสกับน้องวินเซนต์มันชอบอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็นี้ไปเก็บ1 2 3 4 5ปึ๊บนี่เก็บ มาใส่ ไปใส่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปลูกนะครับผมไปตามให้อะไรนะของขวัญ NPC ก่อน เดี๋ยวพลาดแล้วก็กรีดกรีดกรีดอีก เหมือนของป้าเพมวันนั้นน่ะ มา น้องเจส ซีบัสเตียนเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกนะครับไม่รู้เขาไปทำอะไร เดี๋ยวก่อนนะ น้องเจสเอาบันเดิลไปใส่ก่อน บันเดิลไปใส่ ห้องขวาสุดนู่นนะครับ เมื่อคืนจะใส่ละแต่ว่าแบบกลัวกลับ เข้าบ้านไม่ทัน เงินมี 5,000 เป็นลมทีหาย 2,000 นี่กรี๊ด เอาเพชรใส่ละจึ้งครบแล้วครับ ได้อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย Lucky Lunch อาหารมื้อเที่ยงแสนโชคดีอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเป็นทำเป็นรูปดาวด้วยนะ บวกโชค3บวกเยอะอยู่นะ บวกแค่1ก็เยอะแล้วนะครับนี่บวก3เน้นแบบบวกโชคจังๆนะครับ ถ้าผมกินแล้วผมตกปลาหรือลงเหมืองนี่น่าจะได้แบบเบิ้ลนะครับผม โอ้อันนี้ ตรงนี้เน้นเอาเงินนะครับ 2,500 10,000 5,000 25,000 รวมเป็นเท่าไหร่เนี่ย 25,000 บวก 10,000 35,000 40,000 42,000นะครับผมต้องมีเงิน 42,000นะครับถึงจะ <laughs> โอ้โห บันเดิลหน้าเลือดนะครับ แล้วก็เอาอะไรไปใส่ไปทำอีก อันนี้ไปตีนะครับผม ก็ลองไปดูที่ห้องสมุดก่อน พิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ พิพิธภัณฑ์มากับห้องสมุดมันก็ที่เดียวกันนะเนาะ ว่า ไปดูร้านกัดก่อนว่าแบบวันนี้มีอะไรขาย เพื่อมีของที่เราอยากได้ขาย เรดปีด อะไรไม่รู้นะครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอ NPC ที่วอนฉันอยากได้เรดเพลทเนี้ย นี่ ไปดูของทะเลก่อน เนี่ยหวีไปหวีมา ไม่มีอะไรนะครับ มีเฮลี่ยืนอยู่ตรงนู้น ผมจำได้ว่าไอ้อเล็กมันมาขายไอติมตรงนี้นะครับเก็บก่อน เก็บอันนึง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้น้องแก๊สมันชอบไอติมไหมดูแป๊บ น้องแก๊สไม่ได้ชอบไอติมนะครับแสดงว่าคนที่ชอบไอติมต้องเป็นน้องไอวินเซนต์นะครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอ NPC ที่อยากกินไอติม ซื้อมาไว้สัก2อัน ฮัลโหลพ่อหนุ่มไอติม อีกอันนะครับโอเค เก็บไว้เนาะเผื่อ เพราะหน้าอื่นไอ้นี่มันก็ไม่ขายแล้วนะครับมันขายเฉพาะหน้าร้อน เจ็ด โอเค น้องไม่อยู่นะครับวันนี้เพนนีไม่พามาอ่านหนังสือ quest วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมแน่เอ้ยนี่น้องกำลังมาโอ้โหเอาอันนี้ให้น้องเกสก่อนคุยก่อนคุยเสร็จแล้วก็เอาดอทฟิดิล ว้าวบัดดี้ของขวัญ ฉันรักมัน อ๋อวันนี้เพนนีจะพามา ไม่ใช่เพนนีเซมนะครับเซมพามาชายหาดนะครับ เนี่ยเซมเป็นพี่ของไอวินเซนต์นะครับ พาเด็กๆไปเล่นชายหาด เอ้าเราจะไปทุบจีโอดก่อน โมเพลินนู่นจีโอด นั่น เนี่ยเฮลี่มาจอแจ้กับอเล็กเนี่ย ทุบแล้วครับปึ๊กเอ๊ะได้ดินเหนียว ในทาน อะไรเนี่ย อะไรไหมนี่ใส่นั้นหรือยังใส่แล้ว เอาไปเก็บไม่งั้นก็ไปขาย ไปละ เดี๋ยววันไหนที่แบบเจาะจงเนาะ วันไหนที่แบบดวงดีดวงดีแบบระดับ แบบดวงดีที่สุดเงี้ยครับ แล้วก็ เจาะจงว่าแบบ จะไปลงเหมืองหรือจะไป ตกปลาแบบจริงจังเงี้ย ก็กินอันนี้นะครับ Lucky Lunch ฮัลโหล ป้าแม่บ้าน นี้สมาคมแม่บ้านนะครับ มายืนเมามอยกัน แล้วก็เอมิลี่ ฮัลโหล อย่างน้อยก็ไปทักเขานะครับ โหเนี่ย แค่เดินมาจุกจุกกิ๊กกิ๊กเนี่ย 4 โมงเย็นแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย นี่เอาไปเก็บ <coughs> เอามันเป็นแร่นี่ผมต้องไปเก็บตรงนู้น อันนี้มันหลอมนะครับ แล้วก็เอาอาหารไอ้ลักกี้ลันไอ้อาหารสามอย่างนี้ไปเก็บ อ๋อเราจะปลูกพืชเนี่ยยังปลูกไม่เสร็จเลย วิ่งไปตามหาน้องก่อน เพราะส่วนใหญ่บ้านชาวบ้านมันจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะครับ หลัง2 ทุ่มก็คือ เข้าไม่ได้แล้ว อันนี้แล้วกัน ครอบ เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้เอา30ต้นนะ ตอนแรกจะเน้นความสวยงามตอนนี้ไม่เน้นละ ผมทักหมาแล้วใช่ไหม ทักละรูปละ โหผมเอาอะไรไปย่อยอ่ะ ได้แลกเงินตั้ง3อัน ขยะที่เป็นก้อนๆขยุกขยุกนะ มันแล้วแต่มันจะสุ่มนะครับ ไอ้ขยะรีไซเคิลเนี่ย บางทีก็ได้ของอย่างดี เฮ้ย พอดีเลยว่ะ 30 ช่อง รดน้ำ เดี๋ยวต้องตั้งเป้านะครับว่าเราจะเอาอะไรไปอัปเกรด อุปกรณ์ คืออย่างน้อยตอนฤดูหนาวอ่ะ ต้องมีไอ้ pickaxe เนี่ย ต้องอัปเกรด เยอะๆแล้วนะครับ เพราะว่าฤดูหนาวนี่มันปลูกอะไรไม่ได้ นี่งอกมาว่ะ มีแมงเยอะๆด้วย ไปไม่ได้ ต้องอ้อม ลงเหมืองไม่น่าทันแล้วเนี่ย จะทุ่มละ เดี๋ยวลงไปตัดไม้แล้วกัน ปลาก็ไม่ได้ตก เขาบอกว่าปลาบางอย่างตกได้เฉพาะตอนเช้าอย่างเงี้ย คือตื่นมาต้องไม่รดน้ำ ต้องแค่แบบทำอะไรจุ๊กจิ๊กจิ๊กแล้วก็รีบไปนะครับ เก็บ 1 2 3 4 5 เอา นี่ไปใส่จอม ขยะ ขยะเอานี้แล้วกัน พึบ แล้วก็เดี๋ยวลงไปตัดไม้นะครับ <coughs> โอเค ลงไปตัดไม้แผนที่ข้างล่าง เนี่ยเราเพิ่งทำความสะอาดไปใช่ไหมเนี่ยมันก็กลับมา ลก ยุ้งฉางก็ยังไม่ได้ทำ กดไส้เดือนก่อน อย่างน้อยก็มีไส้เดือน เมงยึกยึกเนี่ย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนโซนนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ หินอีกก้อนหนึ่ง จึ๊ก ไปดูตรงนี้นะครับ เห็นมีเมงยึกยึก เฮ้ย ได้อะไรเนี่ย ไอ้วัตถุโบราณนะครับผม น้องไก่ เดี๋ยวค่อยเอาไปบริจาค โอเค แล้วก็ตัดต้นไม้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ เวลามันเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูอันนี้ดีกว่า เผื่อเจอของป่า เนี่ยเวลามันพอได้อยู่ เอ้า ตัดเข้าอีเวนต์เฉย เป็นเชนนะครับผม เชนมาดื่มย้อมใจ ดึกแล้วใช่ไหม เชนมันถาม แล้วก็ อากาศเย็นด้วย อ่ะ เอานี่ เอาไปกินซะ เราก็เลยกินเป็นเพื่อนเชนนะครับ เชนมาบอก โอ้ ชีวิต มันกำลัง ตัดพ้อนะครับ You ever feel like no matter what you do you gonna fail เขาบอกว่า ทำอะไรก็ล้มเหลว คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เหมือนชีวิตมันติดอยู่ในเหวลึกนู่นนี่นั่น คือเชนนี่อารมณ์แบบว่าชีวิตล้มเหลวนะครับ ไปถึงฝั่งฝันไม่ได้ ติดอยู่กับแบบ ติดอยู่ด่านที่แบบว่าแบบไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย ก็เลยมากินเหล้าย้อมใจ กินเหล้าหนัก ฉันไม่แข็งแรงพอที่จะปีนออกจากหุบเหวนั้น เราฟังเชนบนเสร็จเราก็จัดเต็มครับบวก50 energy เฮ้ยดื่มเร็ว แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ Well my river begging me to เอาให้เราดื่มเสร็จแล้วหนีกลับเฉย เดี๋ยว แป๊บนึงถ้าผมลงมาอีกจะเจออีกไหมไม่เจอ-1 speed นะครับผมเพราะเราเมา ลงมาหาของแปลเพื่อเจอ ของแปล ไม่เจอเลย ไม่มีเลยแถวเนี้ย แปลกไม่เจอของป่าเลย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีองุ่นไม่มีสไปเบอร์รี่ ไม่มีถั่วหวาน งั้นเดี๋ยวตัดไม้นั่นตัดไม้แล้วก็ เราค่อยกลับไงเจอสไปซ์อันนึงโอ้ เอาของป่าเพิ่มเลเวลนะครับ เพิ่มมาเป็นเลเวล7 6หรือ7ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีเนี่ยสไปเบอรี่อยู่สองลูก แล้วก็ตัดต้นไม้ครับผม ก็ต้องการไม้ มีแต่เรานะครับทำงานหามรุ่งหาค่ำชาวบ้านเขาเข้าไปนอนกันหมดแล้ว อ๋อต้นไม้ที่มันมีไอ้เขียวๆเกาะตรงลำต้นนะครับมันจะมีมอส ต้นนี้ไม่มี เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน เหลือน้อยละ ก็ ในชีวิตจริงก็ มีคนส่วนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จตามใจที่ใจหวังไว้นะครับ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ ไม่ได้ไปถึงฝั่งฝัน ก็ <coughs> เมื่อกี้คุณย่าเว็บเข้ามานะครับ ก็ตามที่ผมพูดเลย มันไม่ได้มีทุกคนนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จ โลกไม่ได้สวยแบบงามแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับชีวิตให้ได้นะครับ อย่างผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับผม แต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้คุณย่าออกไปไล่หมากลับเข้าบ้านนะครับ สุนัขหรือน้องหมาที่บ้านผมก็ไม่เหมือนไม่อยากเข้าบ้าน นี่ได้สายล่อฟ้าแล้วนี่ อ๋อสายล่อฟ้านี่มากับอันนี้ครับ ทักษะการเก็บของป่าผมนึกว่าเป็นทักษะการต่อสู้ โอเคครับผม หมดไปนะครับสำหรับวันที่4